ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อว่าโค้ชตั้มนะครับ อาชีพจริงๆเนี่ยก็เป็นสถาปนิกครับ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการนะครับ จริงๆเป็นคนกรุงเทพ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมาทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็มีเปิดอบรมคอร์สต่างๆ มากมายเลยนะครับ ซึ่งคอร์สต่างๆที่ทำเนี่ยครับก็คือทำในชื่อของ infidea นะครับ สิ่งที่ทำมาก็จะมีเรื่องของการจัดอบรมต่างๆนะครับ ซึ่งทางบริษัทจัดเองก็เกี่ยวกับเรื่องของ cash flow นะครับ เป็นเกมกระแสเงินสดนะครับ มีการจัดอบรมเกี่ยวกับ โคงานกับ Winner Estate นะครับ เป็นการจัดอบรมนายหน้า ซึ่งเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปพูดคุย เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างแบรนด์นะครับ ให้กับงาน Architect and Engineering นะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ ยังมีร่วมงานนะครับกับ Ultimate Success Partner นะครับ ในการทำคอร์สที่ชื่อว่า Jordan Belfort นะครับ ซึ่ง จะเป็นคอร์ส Preview ครับ ก็ได้ร่วมงานกัน ทีนี้เราเข้าเรื่องกันนะครับว่า ทำไมถึงต้องใช้ Line Business นะครับ เราสังเกตว่ายอดใช้ต่างๆนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook เรื่องของ Line นะครับ Google Plus เนี่ยครับ สังเกตว่า Facebook กับ Line เนี่ยจะมียอดใช้ค่อนข้างจะสูงเลยติดอันดับต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ แนวโน้มนะครับของคนไทยนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็มี ยอดช็อปออนไลน์นะครับ ประมาณนับ 50,000 คนต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นยอดที่ค่อนข้างว่าถือว่าสูงเลยนะครับ ซึ่งยอดต่างๆนะครับ เราลองมาดูข้อมูลตรงนี้กันนะครับ ก็กลุ่มคนที่เข้ามาซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ จะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 25-35 ปีนะครับ แล้วก็ช็อป คนไทยนะครับ ซื้อสินค้าต่างประเทศประมาณ 30% นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ซื้อครั้งละ 1,000 บาทนะครับ ถ้ายอดสูงๆนะครับ มีซื้อไหมมีครับ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย เวลาคนเราที่จ่าย 1,000 บาทเนี่ย จะไม่ค่อยคิดอะไรมากถูกไหมเราก็จ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันนะครับเนี่ยครับยอดก็ 50,000 คนต่อวันนะครับ ทีนี้ครับเทรนด์มันเปลี่ยนไปครับ เมื่อก่อนเราใช้คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปกันใช่ไหมครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย คน มีมือถือกันทุกคนถูกไหมแล้วก็มือถือเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ คนก็เข้าไปซื้อในมือถือกันมากนะครับ ถึง 70% เลยนะครับ ส่วนอีก 30% เนี่ยจะผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ สินค้าที่ขายดีนะครับจะ เป็นสินค้าประเภทแฟชั่นนะครับ เป็น beauty นะครับอิเล็กทรอนิกส์เป็นสินค้าเล็กๆ ง่ายๆ สะดวกนะครับ ก็คือว่าพวกนี้ครับขายดีมาก เพราะฉะนั้นนะครับเทรนด์ในยุคอนาคตต่อไปเนี่ยครับ การค้าออนไลน์จะมีบทบาทอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง ในคอร์สเนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องของ Line Ad ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Line Shop Line Ad กับ Line Shop ไว้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ Line Shop เนี่ยเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ ซึ่ง ทำให้คุณเนี่ยสามารถนำสินค้าไปขายได้นะครับ ส่วน Line Ad เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลของลูกค้านะครับ ในการทำ CRM นะครับ หรือว่า Customer Relationship นะครับ คือซึ่งเกี่ยวกับการความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างการขาย ระหว่างลูกค้าการติดตามลูกค้าต่างๆ การส่งข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับลูกค้านะครับ เพื่อว่าจะได้กลับมาซื้อกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้ผมก็จะแนะนำนะครับ application ต่างๆนะครับ ซึ่ง ทาง LINE นะครับได้ออกมาแล้วเรานำไปประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ในทั้งส่วนตัวแล้วก็ทางด้านธุรกิจครับ